ล่าสุดทางด้านของเลขาธิการสภาได้เปิดเผยว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแจ้งส่งหมายจับสสปูอัดถึงสภา 13 กุมภาพันธ์นี้โดยคาดว่าจะบรรจุระเบียบวาระเป็นเรื่องด่วนนะคะขอมติชี้ชะตาได้ 20 กุมภาพันธ์ค่ะที่รัฐสภาว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาภัสสุขนันท์เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการรับหมายจับนายชัยยามพวานมั่นเพียรจิตสสกรุงเทพมหานครพรรคไทยก้าวหน้าในข้อหาข่มขืนนักท่องเที่ยวหญิงชาวไต้หวันจากสภ.เมืองเชียงใหม่ เลขาธิการสภาบอกว่าเบื้องต้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้แจ้งว่าจะส่งหมายจับนายชัยยามพวานมาถึงสภาวันพฤหัสบดีที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ทั้งนี้ได้ขอว่าให้ช่วยส่งมาในช่วงเช้าของวันที่ 13 กุมภาพันธ์จะได้ส่งให้นายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาบรรจุเข้าสู่การประชุมเป็นเรื่องเร่งด่วนในการประชุมสภาวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้เพื่อ
ดำเนินการ
ขอมติจากสภาผู้แทนราษฎรกรณีหมายจับดังกล่าวต่อไป